ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yut R channel โอ้มันนี่จะมาแกงนะเนี่ยพี่น้องเลยนี่ นี่ออมงัว ออมซีนซื้อซื้อมาจากเวอร์มา ราคาเก้าดอลยี่สิบเซนต์เก้าดอลยี่สิบเซนต์โอ้ อันนี้ก็ นี่ก็ สามสิบกีบบันเท่าเนี่ยเนาะนี่สามสิบกีบบันเท่าซื้อมา สิบแปดดอลเจ็ดสิบเก้าเส้นนี่จะมาออมกินกับหมด เขือเปอ นี่ก็มีดี โอ้ นี่ดีสดสด นี่ดีสดสดนี่ดีวัว เครื่องปรุงก็ไม่อย่างหลายมี ผงชูรสเกลือ ปลาร้าปลาแดกนี่ปลาแดก นี่ก็มีผักมี นี่น้ำกะหล่ำ แคบเบจ ตะไคร้ หั่นตะไคร้ใส่หัวจิงไข่ก็บาดนี่บักพริกก็มีใบมะกรูดก็มีนะ นี่ นี่ หลังจากนั้นเราก็มาตำมัน ตำกระโปกกระเป๊กนี่ตำลงไป เอาพริกก็สามสี่หน่วยนะ สี่หน่วยก็ได้ สี่ห้า โขกพ่อกระปุกกระปิกก็ได้ นี่แบบอีสานบ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดนี่ สีลงไป สีเฮาก็เตรียมเอาไปล้างใส่แล้วก็นั่น โอ้นี่เนื้อเข้ามาแล้วนี่มาล้างเฮามาล้างมาหั่นเอานี่ เส้นน้อยๆนี่แหละใส่เอา ใส่เผือกขมๆก็สิคักบ่หยอกเลยเนาะใส่บนมันขมๆบีขมๆเลยเนาะ คักได้นี่เนาะนี่ ขาดบ่ได้คือนี่แหละ ใบ โหระพาบ้านเฮา มันก็ได้ได้นี่นี่ <laughs> อย่างว่าพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนมีดมานะมีดใหญ่ใส่กันนี่ก็ นี่เข่าดี <laughs> ฉะนั้นบ่ได้รับมาเลยบ่ปานใด เนื้อตลาดแดงดีอยู่ เนื้อพลอยอยู่ เท่าละเจ็ดดอลกว่า เกือบสิบดอลเลย เนื้อนี่ก็ได้ ก็ได้หลายเติบอยู่ มะเขือก็ซื้อตลาดเข้ามาพี่น้องนี่ซ้ำนี่ก็ห้าดอลเด้ห้าดอลกว่าห้าดอลกว่านี่ เป็นเงินไทยอะเท่าใดหาเกือบเกือบ เท่าไหร่สามสิบสามห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบต้นนี้ก็ได้ซ้ำนี่ก็ได้ นี่ก็ได้หลายเติบได้หาหน่วยหา หา ผ้าเคิงผ้าเคิงมาหมด นะ มาแสบๆกันเด้อ นี่ อ้อมง่ายๆแหละ ให้ไล่ไม่ได้ลีนี่แหละนี่เฮ้ดีแท้นี่ดีงัวนี่ พระเจ้าไปเอามาจากผลมาจากฟาร์มมัน มีคนไปเอามาจากฟาร์ม บีสดๆเลยนี่ ตัวบี นี่ก็ได้เลยเด้แหละแบบนี้ ใส่ปลาแดกลงไปก้อนเลยก็ได้ไปขั่วไปใส่เนื้อหน่อยหนึ่งนี่ จักสอนเครื่องกับพ่อ นี่ ผงชูรสลงไปนี่เกลือหน่อยหนึ่งนี่ เอ้นี่ เนื้อลงไป นี่ มาโค่นก่อน ซ้ำอ้อมแหละเฮ็ด พอให้มันหอมๆกันนี่ซอยไปก่อนบาดเนาะ เอา เอาอันจะเข้าล้วนร้อยหนึ่งแหละกับมานี่เอา เอาน้ำล้างโคกเข้านี่แหละใส่นี่เอาน้ำล้างโคกนี่ใส่ไปเลยนี่ นี่ เข้ากระทามันบาดนี่ ถ้าเข้ามักนี่ใส่นี่ก้อนก็ได้บ่เป็นหยังนี่น้ำดีนี่ จากฟิตเซอร์มาได้พี่น้องนี่เขาฟิตเซอร์ไว้เอาจาก น้อยหนึ่งบ่หลายใส่หลายขมเนี่ยขมหลายนี่ ทำนี่ก็ขมคักเลยได้พี่น้องมึงปลายซอนนี่พี่ ดีงัวเด้นี่ดีแท้เด้นี่ฮะ ให้ไรมันอยู่กับดีนี่แหละนี่แซ่บๆคันมันซื้อขายกันหลายปานใดบุนี่บ่สิบดอลหมดเหรอไม่ยี่สิบดอลหมดนี่ นี่ซ้ำนี่ขวดซ้ำนี่ยี่สิบดอลได้พี่น้องนี่ บ่แพงบ่ถือบ่แพง แต่ถือว่าแพงนะเนาะมันหายากดีตัวหนึ่งก็ได้นี่ ซ้ำนี่แหละ เอา ไปพี่น้องนี่เกลือลงไป นี่ ออมแสบๆลงกันเด้อมันนี่เด้อ นี่อันนี้ลงไปได้กันเลยเลยนี่เนื้อกันนี่ สามสิบสี่วันเท่านี่ ออมกระดาษมุจุนี่แหละแซ่บๆเลยมันนี่นี่เห็นนะโอ้ คักแต่ว่า นี่ <laughs> ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แซ่บแล้วซ้ำนี่ก็ได้ ถ้ามันเดือดมันสุกแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเอาหวานบ่ขมคักว่าเอาขมคักแล้วพี่เอา เอ้ใส่ลงไปอีกเป็นสองช้อนได้บัดเอานี่ให้ไล่ไม่นี่แหละแสบบ่แสบอยู่กับบีเนี่ย สำคัญนี่ ออม ออมซีน ใส่บักเขือเอาถ้าบักเขือสุกก็แม่นตัวนี้ ขอซีมือเป็นไงรสชาติเป็นไง อืม ผู้ใดมาขมเนี่ยคักเลยเนี่ยนี่ขม ขมคัก คักหลายโอ้ ถือใจถือใจขมอำลำ หลังจากนั้นเท่ากับใส่เมื่อทุกอย่างแล้วปรุงรสมันได้ทีอย่างน้อยนี่ใส่น้ำปลาลงสัก ก็ได้แล้วซ้ำนี่แหละ ปลายซ้อนทัพพี่นี่แหละนี่ รสชาติออกมา ขม ขมแล้วก็ เข้มนัวแซ่บ เข้มบ่หลายหรอกเข้มนิดหนึ่ง โอ้คักคักคัก ซิมแล้วซิมอีกแล้วเนาะ นี่พี่น้องพริกนี่สูตรลับนี่ หมักพริกใส่นี่ พริก ของเม็กซิกันนี่ใส่ลงไป นี่ ใส่ลงทับพี่ใหญ่เลยนี่ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่พริกนี่แหละ กับเบียร์กับบีนี่แหละเอา ซีเบิ่งอีกที่หนึ่งเป็นไงบ้างรสชาติเปลี่ยนบ่ โอ้กลมกล่อมครับนี่ถึงใจเลย บักพริกเข้ามาธรรมดาแล้วเข้าไปโบะเข้าไปหมกมาแล้วก็มาบดไว้ซื้อ พออยู่นี่มันอยู่ อเมริกาส่วนหลายมันก็เก็บบ่ได้นั่นมันจะเก็บเข้า freezer มันจะเอาบดไว้มาให้แกงให้หยังก็ใส่ แซ่บหลายนี่พริกแม่ก็บดใส่ สูตรลับอีกแบบนึงเนี่ย นี่ นี่หลังจากเราเช็คมึงมะเขือเรียบร้อยแล้วเนี่ยใกล้นิ่มแล้วเฮากะมา นี่กะหล่ำปีนี่แคบเบ็ดลงไปนี่ หอมแดงลงหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นแล้วก็หอมลงไปเลยแหละ กะหล่ำมันสุกง่ายดอก เนี่ยกะหล่ำก็สุกง่ายๆอร่อยอร่อยนำกันเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันมาเนี่ยนี่ นี่แหละว่าเฮ็ดน้อยๆก็บ่น้อยๆได้อนี่ก็ได้นี่หลายได้อนี่ นี่ ผู้ใดมาไก่ผักชีลาวใส่ก็ได้นี่บ่ มื้อนี้บ่ได้ใส่ผักชีลาว ถ้ามันสุกหมดแล้วบัดถ้ามันยุบจักหน่อยก็ได้แหละนี่ นี่แหละ ข้าวผักข้าวนั่นข้าวนี้เราก็แซ่บละบาดนี้ นี่ สุดท้ายสุดนี่แหละ อ่านี่แหละ อ่าใบ นี่เบโซนี่แหละ ลงไป โหระพาบ้านเฮาแหละ เอา พัดเข้าที่เข้าทางแล้ว ผู้บางคนใส่ข้าวคั่วลงไปก็ได้เด้อนี่ นี่บ่ใส่นี่บ่ได้ใส่ข้าวคั่วบางคนก็ใส่ข้าวคั่วลงในนั่นก็ได้ นี่บ่ได้ใส่ข้าวคั่ว เดี๋ยวซิมใหม่อีกทีหนึ่ง โอ้คักคัก สูตรนี้เดี๋ยวไปเฮ็ดเบิ่งได้พี่น้องเด้อแซ่บเหมือนกันนี่ขมๆนัวๆเข้มออกนิดหนึ่งแซ่บๆเผ็ดๆนี่ นี่ นี่แซ่บบ่แซ่บมันก็อยู่นี่ครับนี่แหละครับพริกแม็กนี่แหละครับพริกนี่พริกข้าวบดเอาพริกบ้านเฮาก็ได้มาบดๆไว้แล้วเฮาก็เก็บไว้นี่ครับดีนี่ ดีงัวเฮาบ้านเฮาล่ะนี่ เห็นเป็นสีสันซ้ำนี่บ่มันหยังได้พี่น้องบ่อันบ่เผ็ดเด้เผ็ดเด้นี่นี่เพราะพริกตัวนี้มันเผ็ดนี่นี่พริกนี่มันเผ็ด นี่แซ่บๆเลยนี่พริกนี่ มามีหยังก็ลาวใส่เลยแล้วนี่นี่เฮ็ดง่ายๆแต่นี่ เฮ็ดง่ายๆเลยไปโอ้โหระพาลงไปนี่ คักได้บ่หอมแล้วบ่หอมแล้ว ก็แซ่บตัวบ่ โอ้ คักแล้วน้ำพ่อจุนี่นะ ป้อมบ้านเฮานี่นี่ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Yut R channel นะนี่ แซ่บๆนำกันมื้อนี้ไม่กินข้าวแลงนำกันเนี่ยเอามาเฮ็ดนี่เข้าที่เข้าทางเลยพี่น้องนี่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  มีสามสิบกีบมีเนื้อนะบ้านเฮาธรรมดาละเนื้อนี่นี่เนื้ออเมริกาเนี่ย นี่เนื้อธรรมดาแหละบ้านเฮาก็เนื้องัวธรรมดานี่แหละ นี่ โอ้คักแต่ว่า นี่พี่น้องอ่ะพี่แซ่บๆเลยเนี่ยเอานี่ หอมห่วยๆเลยนี่นี่นี่ครั้งแรกก็ปิดไฟต้นแล้วแล้วนะ นี่ได้พี่น้องมาเบิ่งนี่โอ้คักเลยนี่นะแซ่บกับข้าว ข้าวก็บ่เห็นมีหยังดอกมีออมนี่แหละออมซี้นออมงัวนี่ออมวัวนี่ มีมีสามสิบกีบมีมะเขือเปราะ มีกะหล่ำปี นี่แซ่บๆนำกันเลยเนี่ย แซ่บคัก แซ่บ นี่กับปลาแดกมาจากเมืองไทยมาเนี่ยเดี๋ยวแบ่งกินเอาพี่น้องเอ้ย แบ่งกินอย่างละนิดละน้อยเอา กินกับอ้อมเอาแหละ อ้อมจีน แซ่บๆนี่กับน้ำพริกเฮ็ดเอง น้ำพริกแบบพริกตาแดงเลย แซ่บๆ เบิ่ง เป็นฝ้าย ซื้อเข้ามา กินบ่หมด หลังจากเลิกงานแล้วมากินต่อไม่กินข้าวได้หิวข้าวได้ป่ะ นี่ก็สามทุ่มแล้วเนี่ยสามทุ่มกว่าแล้ว แซ่บๆเนาะ นี่ละ ข้าวเหนียวห่อน อืมเป็นหนึ่งไหม ห่อน อากาศมันหนาว ส่วนหลายกับมาพับมันเหนียวมันหนาว ไทยสูงทับไม่เอา ต้องถันบ่ห่อน นะ แซ่บๆเหมือนกัน อืม โอ้
สุดท้ายนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากนะครับ